สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักษ์หลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาสำหรับวาสนาของชาวมังกรนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังที่เหลือนี้ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะ ก็ส่งผลทำให้นะคะ ชีวิตของชาวมังกรก็จะต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเดินทางเพื่อนสังคม คนรอบข้าง และเนื่องเพราะดาวเจ้าเรือนสหัชชะเดิม ตอนนี้ก็เคลื่อนตัวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งอริค่ะดังนั้นก็แปลว่าตัวของคุณเนาะชาวมังกร มันมีเกณฑ์มีโอกาสเนาะที่จะเกิดความวุ่นวาย จะมีเรื่องให้คุณต้องรู้สึกเบื่อหน่ายเพราะคนข้างบ้าน หรือว่าเพราะคนที่อยู่แวดล้อมตัวคุณ เอาล่ะบางท่านนั้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอดทนฟังปัญหาของคนนั้นคนนี้ เป็นที่ระบายอารมณ์ให้กับญาติสนิทมิตรสหาย แต่ถ้าหากบังเอิญนะคะว่าเรานั้นเป็นคนที่มีปัญหากลับจะหันหน้าไปพึ่งพาใครก็ไม่ได้ จะบ่นให้ใครฟังก็ไม่มี และตรงนี้เนาะชาวมังกรคุณจะต้องจัดการอารมณ์ความรู้สึกกันให้ดี อย่าได้ไปคิดมากคิดเยอะกับปัญหาของคนอื่นนะคะ อย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นปัญหาของเรา หรือแม้กระทั่งสิ่งใดนะคะ ที่มันรู้สึกว่า ทำให้ชีวิตเบื่อหน่ายฟุ้งซ่านเนาะชาวมังกร คุณก็จะต้องปล่อยวางเช่นกัน อันไหนที่แก้ได้ก็แก้กันไปก่อนนะคะ แต่อะไรที่มันยากมันไม่ไหว ก็จะต้องพัก ก็จะต้องอดทนรอจังหวะที่เหมาะสมจะดีกว่านะคะ และที่แม่หมอบอกกับคุณอย่างนี้นั่นก็เป็นเพราะว่า ตั้งแต่วันที่ 3 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 22 มิถุนายนนั้น ดาวเจ้าเรือนอริดาวปัญหาอุปสรรคศัตรูของคุณ จะอยู่ในจุดที่เข้มแข็งมากค่ะ มันก็เลยส่งโอกาสให้คุณจะต้องไปเจอกับเรื่องที่ยากเรื่องที่ใหญ่เข้ามา อาจจะต้องมีความวุ่นวายเข้ามาค่อนข้างบ่อยกว่าปกติดังนั้นนะคะเราก็จะต้องเก็บแรงเอาไว้สู้ในเรื่องที่เราไหวจะดีกว่าบางคนก็มีเกณฑ์จะประสบปัญหาเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าครอบครัวนะคะอย่างไรก็ตามนะคะในวันที่ 15 มิถุนายนค่ะชาวมังกร ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพอรินะคะและถึงแม้ว่าดวงดาวจะย้ายเข้าสู่ภพเสียแต่ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและก็ยังมีมาตรฐานที่เป็นราชาโชคเมื่อดาวมรณะโคจรเป็นอริก็กลายเป็นว่าอุปสรรคจะแพ้พ่ายศัตรูจะแพ้ภัยได้เช่นกันนะคะและบางครั้งบางทีเนาะปัญหาที่มันดูยากดูใหญ่ก่อนหน้านี้อยู่ดีๆก็จะสลายหายไปคุณจะมีความสามารถในการที่จะเคลียร์ได้หรือว่าสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้อย่างน่าประหลาดใจนะคะเอาล่ะสำหรับจุดที่จะช่วยหนุนดวงชะตาของชาวมังกรนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นั่นก็คือดาวพระเกตุดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังโคจรเพ่งเล็งลัคนาเกิดตรงนี้ก็ถือว่าดาวบุญนะคะจะส่งผลดีเกี่ยวกับเซนส์ลางสังหรณ์หลายท่านคุณก็จะมีความฝันที่แม่นยำนะคะหรือบางคนก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะได้ลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามาบ่อยมากขึ้นคือบางทีค่ะชาวมังกรความโชคดีของเราอาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องถูกหวยถูกลอตเตอรี่เสมอไปบางครั้งคุณก็อาจจะได้เจอคนใจดีจะมีกัลยาณมิตรที่เข้ามาคอยสนับสนุนให้โอกาสนะคะให้คุณได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จได้เช่นกันนะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามนะคะแม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวมังกรเนาะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังชีวิตของคุณอาจจะมีบททดสอบนะคะอาจจะต้องเจอกับความท้าทายอยู่หลายประการเนื่องเพราะว่าดาวหลายดวงนะคะจะไปชุมนุมกันอยู่ในภพอริเนาะส่วนดาวอังคารนะคะที่เคลื่อนตัวอยู่ในภพมรณะนั้นสำหรับในด้านที่ไม่ดีนะคะแปลว่าชาวมังกรจะต้องระวังสุขภาพอนามัยของคนในครอบครัวนะคะบางครั้งบางทีนะคะที่อยู่อาศัยของคุณจะชำรุดทรุดโทรมอาจจะมีปัญหาให้คุณต้องซ่อมแซมปรับปรุงนะคะแต่เพราะดาวอังคารเดิมนั้นนะคะยังทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเดิมด้วยเนาะดังนั้นในด้านที่ดีความหมายดีๆก็แปลว่าชาวมังกรในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ลาภผลจากทางไกล ออนไลน์นะคะหรือว่าจะมีเงินมีโชคจากพินัยกรรมมรดกต่างๆก็ได้ประมาณนี้นะคะ ดวงการงานสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะก็ยังโคจรอยู่ในราศีเมษซึ่งก็เป็นตำแหน่งพันธุค่ะก็แปลว่าธุรกิจกรรมของชาวมังกรโดยส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวนะคะเอาล่ะบางทีก็จะมีคนเข้ามาไหว้วานให้คุณต้องไปทำนั่นทำนี่หรือตัวคุณก็จะต้องจัดการเคลียร์บ้านทำความสะอาดตกแต่งบ้านเรือนให้น่าอยู่อาศัยบางท่านก็อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามานะคะอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นสัตว์เลี้ยงคุณก็จะต้องเป็นธุระจัดการดูแล บางคนอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับที่ดินเอกสารรถยนต์ยวดยานพาหนะต่างๆนะคะและสำหรับคนที่ทำงานหนักงานเยอะนะก็แปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องหอบเอางานที่ทำอยู่กลับมาทำต่อที่บ้านก็ได้และก็โดยภาพรวมต้องบอกค่ะว่าครึ่งเดือนหลังนี้อาจจะมีหลายเรื่องให้คุณต้องเคลียร์และดาวการงานของคุณก็โคจรอ่อนกำลังนั่นก็แปลว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่ค้าขายเป็นคนที่ทำธุรกิจยอดการค้าของคุณอาจจะซบเซากว่าที่คาดหวังนะคะหรือถ้าหากคุณนั้นเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้ก็ทำงานเยอะแต่ว่าผลสำเร็จอาจจะน้อยกว่าที่คาดยังไงก็อยากจะให้อดใจรอกันนิดนึงเนาะชาวมังกรเพราะเมื่อเข้าสู่เดือนกรกฎาคมเดือนหน้าดวงการงานของคุณจะกลับมาโคจรเข้มแข็งตอนนั้นก็ย่อมจะทำให้การงานหน้าที่ธุรกิจการค้าของคุณจะพลิกกลับมารุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ดวงการเงินถึงแม้ว่าชีวิตของชาวมังกรในช่วงนี้นะคะมันจะมีบททดสอบที่มากมายจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขในทุกๆวันแต่ว่าดวงการเงินของชาวมังกรนั้นยังอยู่ในจุดที่คุณจะยังหาได้ใช้คล่องอยู่นะคะแม้ว่าชีวิตจริงๆมันจะมีภาระค่าใช้จ่ายแบบเบี้ยหัวแตกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าสังคมค่าเกี่ยวกับการเรียนของลูกหลานนะคะบางครั้งบางทีเพื่อนเก่าๆก็จะชอบทักมายืมตังคุณแต่ว่าในที่สุดคุณก็ยังจะสามารถบริหารจัดการได้เสมอเนื่องเพราะว่าด้วยมาตรฐานที่เข้มแข็งของดาวพระราหูนี่แหละจะทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดผ่านได้จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับทางการเงินได้ค่อนข้างเก่งนะคะและหลายท่านก็นับว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะฝันแม่นจะเซ้นดีจะมีลาภลอยเข้าหาอยู่บ่อยๆนะคะเรียกว่าจะมีเงินเล็กๆน้อยๆผ่านมือนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พอมีกำไรเข้ามาอยู่บ้างและการที่ดาวพระเกตุโคจรเล็งลัคนาเกิดของคุณตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ดาวบุญจะช่วยหนุนชะตาบุญกุศลที่คุณสร้างสะสมมานะคะจะนำพาให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยและถ้าหากมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามายังไงนะคะก็ถือว่าจะมีเหตุการณ์แปลกๆทำให้คุณนั้นจะสามารถหลุดพ้นจากวิกฤตได้อยู่เสมอนะคะ ดวงความรักเอาละค่ะชาวมังกรคะเนื่องเพราะว่าในช่วงนี้นะคะจะมีดาวหลายดวงไปชุมนุมกันอยู่ในภพอรินะคะก็ทำให้ตัวของเจ้าชะตาจะต้องเจอกับบททดสอบที่มากมายชีวิตก็เรียกว่าทั้งเหนื่อยทั้งหนักอยู่แล้วนะคะมันก็เลยทำให้ในหลายคู่ระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันจะมีปากเสียงกันบ่อยขึ้นอาจจะผิดใจกันนะคะในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์หรือว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะก็จะถูกขุดคุยนำมาเป็นประเด็นให้เกิดความเข้าใจผิดกันส่วนคนที่โสดนะคะนับว่าคู่แข่งขันอุปสรรคทางความรักของคุณก็มีเยอะค่ะและก็ยิ่งในช่วงปลายๆเดือนนะคะเมื่อดาวพุธย้ายมาเล็งลัคนาเกิดคุณก็ยิ่งจะพบปัญหานะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่อาจจะมีทัศนคติมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันจนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณจะไม่ค่อยราบรื่นอย่างที่หวังนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะสุขภาพชาวมังกรนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการที่คุณจะเจ็บป่วยตามฤดูกาลนะคะเช่นอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้นะคะ หลายท่านเองก็อาจจะพบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยบางครั้งบางทีเป็นไปได้นะคะว่าคนข้างบ้านคนใกล้ชิดก็มักจะสร้างความรำคาญใจให้เกิดกับคุณอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากในท่านใดนะคะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายนะคะให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะเอาล่ะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ